อุ้ยทำไมเลย
โอ้ยมาค่ะมา
วันนี้มากินข้าว
อันนี้ผัดไทยใครคะ
ผัดไทยร้านครูลิลลี่นะคะนครนายกค่ะ
ผัดไทยรวมกันจ้ามา ครัวดาวข้าวหวาน
ครัวดาวข้าวหวานยำถ่ายไม่ทัน
คุณนิดต้องแย่งไปก่อนเพราะคุณนิดไม่กินเผ็ดไงเอาไปก่อนยังไม่ทันคลุก
เออเออเออ
ขอหน่อยนะพี่มะลิค่ะ
โอ้ได้เอาเลย
หรือจานนี้ไม่คลุกแล้วกันเดี๋ยวอีกจานหนึ่งหนูค่อยคลุก
เดี๋ยวชิมก่อนนะคะ
ชิมลองชิมดู
ไม่เป็นไรฉันดู
ไม่คุณนิดเอาไปก่อนเถอะจานนี้ยังไม่ทันคลุก
เป็นไงคะพี่มะลิ
อร่อยค่ะ
หนูคลุกให้แต่ถั่วกินไหม
อืม
คลุกเลยคลุกหมดเลยแม่
หนู ไม่แต่พริกคุณนิดไม่เอา
คลุกเลยพริกไม่เยอะ
มันไม่ได้
พริกได้ไหม
กินได้
เผ็ด
ได้ไหม
ได้ได้พริกไม่ได้เยอะ
อ่ะจบ คุณนิดบีบมะนาวให้หนูหน่อยดิเนี่ยตรงเนี้ย
ไหน
เนี่ย
เยพาตักถึงหรือเปล่า
แม่มีความสุข
ตักให้
อยากให้คุณนิดได้ชิม
อันนี้ของใครแม่
อ้าวก็ของคนใครสั่งอะเธอกับคุณนิดสองคนอะ
ของพี่มะลิไงกับคุณนิด
อ่า
วันนี้ก็มาทานที่ร้านนะคะ
เมื่อวานก็กินอย่างเงี้ย
วันนี้ก็กินใหม่ได้
แค่นี้ก่อนไหม
อืมแค่นี้ก่อน
หรือเดี๋ยวค่อยเพิ่ม
อืม
ป้าพาจ๋ามา เอาจานนี้ดีกว่าจานใหม่อีกอันนึงอีกอันนึงมา
แม่สั่งกี่จาน
สองค่ะ
ขอผักเขาหน่อยได้ไหมคะ
ได้ขอผักเพิ่มหน่อยได้ไหมลูก
ขอผักอันนี้หน่อยได้ไหมคะ
ผัดไทย
ขอถั่วงอกกับไอ้ต้นหอม
ต้น ต้น ต้นหอมต้น
ต้นอะไร
เอาถั่วงอกกับต้น
ขึ้นช่าย
ขึ้นช่ายเนี่ยขึ้นช่ายอันนี้ค่ะ <laughs> นี่ไงขึ้นช่าย เจพาจัดเอ่ย
เอาคนนี้ลองชิมดิว่าสมคำล่ำลือหนูหรือเปล่า
สมคำล่ำลือหรือเปล่า แต่รู้สึกว่า
ฉันเรียนการโรงแรมจากดุสิตมานะ
อะไรอีกวะอันนี้ยำโบราณนะคะ ตอนแรกบูวี่อิ่มแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเขามีภาระต้องกลับไปกินก๋วยจั๊บให้อีก
นี่ โรยช็อกโกแลตใช่
จะไปกินอะไรอีกฮะ
ก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บเอาไง
สี่ถุง
ซื้อมาตั้งสี่ห้าถุง
อันนี้ก็เป็น จานที่สอง
เอาแม่
อือฮึ อือฮึ ขอบพระคุณมากค่ะ เดี๋ยวพา
อาจารย์ที่สองคลุกเลยค่ะ
ค่ะ แม่บีบมะนาว
มาแม่บีบ
เดี๋ยว
เดี๋ยวแม่คนให้ไหม
เลยแม่เอาไปคนไป
แม่คนให้เลย คุณนี่ต้องกินผัดไทยอีกนะ
แซ่บไหมคะพี่มะลิค่ะ
อืม
ไม่ได้นะถ้ากินน้อยๆเดี๋ยวคนมาเลี้ยงเสียใจนี่เดี๋ยวพวกเราสามคนเลี้ยงคุณนิดเองวันนี้
อืม
โอ้ยมาแล้ว
นี่ไง
พี่เวมา
คุณนิดเอาไปเลยสิ
เฮ้ยมันมะนาวอร่อยไหม
วางไว้
มันดูนั่นอ่ะ
พี่ อร่อยไหมน้ำ
มีคนเข้ามากิน
รุนในรอบเป็นยังไงบ้างกิน
มีค่ะ เขามามีคอร์สปฏิบัติธรรม
ขอชิมได้ไหม
มันเป็นน้ำหมักอ่ะ
ขอชิมหน่อยได้ไหม
มะนาวหมัก
ยายพาหนูขอหลอดหนึ่งได้ไหม นี่นะคะผัดไทย ขอบคุณค่ะ
คนแบบมะนาวหมักนะ
กินแต่น้ำอิ่มแล้ว
อืมเหมือนกันเลย
อิ่มน้ำ สั่งน้ำเปล่าเลยยายพา
มะนาวหวาน
ไม่หวาน
คุณนิดเหมาหน่อยได้ไหมอันเนี้ย
อืม
จานนี้เหมาหน่อยได้ไหม
อืมอืม
นี่ผัดไทยลองชิมดิ
เหมา
เอามาเข้าจานนี้
ไม่เค็มไม่หวาน
ไม่เหมาจานนี้หน่อยแต่
อะไร
จะได้ช่วยกันให้หมดไง
ไม่เค็มไม่หวาน
หนูเห็นจานนี้มีพริกหนูเลยเอา
หมด
เดี๋ยว
ไม่กิน
ออกให้
พี่โบก็กลับ
อืม
ไม่กิน
ไปกิน
เอาเต้าหู้หน่อยไหมคะเต้าหู้
ดีกว่า
ทำไมอ่ะ
เขาอร่อย
หยอกหยอก
เดี๋ยวกลับไปหนูก็กินอันนั้นน่ะก๋วยจั๊บสี่ถุงนั่น
เอาเยพาไป กวาดไปหน่อย
ของหนูนะ
เดี๋ยวเราก็ขอทางนี้หน่อย นี่เธออยู่นานมากเลยนะคนเนี้ยนะ อยู่นานนะเธออะ